โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Forsaken พูดพูดเร็วกันพูดเร็ว เฮ้ยเฮ้ย โอเคผมเอาเลยวันนี้ผมก็จะมาเล่น Forsaken นะครับ ซึ่ง
ไอ้ช้อนนี่เลย
วันนี้ผมก็จะเล่น Forsaken นะผมจะเล่นกับเพื่อนผม ใช่ครับ บ๊อบบี บีบีบีอะไรวะ ไม่รู้แต่ที่จำได้เป็นคน ชื่อป๊อปอะ เรียกว่าเรียกว่าผม โอเค เจเลสกี้เอ่อ พี่ก็อยู่ไหน โอ้โหโอ้โห โอ้ยกล้องกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน กลัวกล้องหาย วิ่งวิ่งวิ่ง อีกแล้ว อีกแล้วทำให้ผมตกใจ โอเคโอเคขึ้นไม่ได้ตรงนี้ แต่แต่ป๊อปเปอร์พี่กูอยู่ไหน พี่กูอยู่ไหนโอ้ยเพลง โอ้ยมันมีเพลงด้วยมันมีเพลงด้วย อีกแล้วเราเป็นไรอะ อยู่ได้ไหมเราตายไปแล้ว โอเคนั้นใช่พี่ก็บอกโอ้ยเขาเดิน แล้วโอ้โอ้ยเจสันมาเจสันมาวิ่งวิ่งเอ้ย เอาไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ต้องซื้อปืนลมยิงละทีนี้ซื้อเอานั่งตียิงเดี๋ยว
เจสันมา ลงทางนี้
ผมก็คือรู้จักจะไปไหว้ไหว้วัดน่ะ
เออขาหัก อ่ะ เออจริงๆก็ไม่ได้หรอ นี่ผมก็จะมาเลยไม่โอ้ไม่พี่เขาตาย no no พี่เขาตาย โอเคก็ ไม่มี ใครตามมาวะ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ ไอ้ ก็เลยเขาเลยไป ไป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  เฮ้ยเจ๊สองตายเจ๊สอง เฮ้ย จะไปเก่งโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยจะตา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 ยเฮ้ย โอ้ย เออตายเออ ตายได้คุณกระสึกเลยเออ เออ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่ โอเคขอผมขอตัดตอนนี้นะ โอเคตอนนี้ผมก็เจอพี่เขาแล้วนะครับ คุณพี่ครับไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันรุ่นอะไรครับ
ซื้อนะ
คุณพี่ครับไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันรุ่นอะไร เออ
นกแก้วมาคอเหรอ
เขาไม่ตอบ
มันมีคนเอานกแก้วมาคอมาแล้วจะแลกกันหมดละ
เออ
ตัวสามสี่พัน ไม่เอา
เดี๋ยวผมขอ แล้วก็ไว้สักครั้งเตือน พี่ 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 พี่เออพี่ พี่ เออคนคนนั่งด้วย ขอขึ้นโต๊ะด้วยแล้วกัน โอเคอุ้ยเตะหลัง เอาเลยคนนี้คนกำลังวิ่งหนีอยู่นะครับ เจสันกำลังวิ่งเลยตามโอ้ my god เขาเดินตามซีโคล่าโอ้ เขาตายโอ้ยังไม่ตาย ยังไม่ตายกลายเป็นหินกลายเป็นหิน กลายเป็นหิน โอ้ไม่พี่กูตาย โอ้ โดนเหยียบหัวแล้วมันกระเด็น ดูว่าดูโบราณนี้จริง โอ้โอ้ โอ้ โอ้ no กระดาษคนชนะ ผมตาย ซึ่งเพื่อนผมแนะนำให้ซื้อ ให้ซื้อเชลเลสกายซึ่งผมก็กำลังเก็บตังค์ อยู่นะครับ พี่ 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 อู้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่อีเลียนครับอีเลียนครับคุณถามว่ามากู เวรแล้วไง ตอนนี้ผมยิ่งเกลียดอยู่ด้วย โอเคเดินตามทาง อีเลียนทำอะไรอยู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย พี่อีเลียนทำอะไรอยู่ มันเกิดอะไรบนยานละ กินยา เออ <laughs> เลยไปทีหนึ่ง โอเคตอนนี้เราเจอเครื่องปัด เออโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 มันมัว มันมัวมันมัว